วันนี้อิงมาหาพี่ มีอะไรหรือเปล่า
พอดี ที่ร้านอิงมีเหล้าอยู่ชุดหนึ่งค่ะแต่ขายพี่ถูกๆเลยนะคะ แค่
นี่พี่ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
พี่ออน ฉันว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์โคมไฟนี้เราต้องออกแบบลวดลายหน่อยนะพี่ อย่างเช่นแบบเราเอาเหมือนแบบทองคำเปลวมาติดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะสวยขึ้นมันก็น่าจะแบบ ไฟมันก็น่าจะสว่างขึ้น
สวัสดีค่ะพี่ออน สวัสดีจ้าอัน
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะอิง
มานั่งก่อนเร็วนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อิงมาหาพี่ มีอะไรหรือเปล่า
คืออิงมีเรื่องต้องใช้เงินด่วนนะคะ อืม แต่ อิงไม่ได้มายืมเงินพี่นะคะพอดี ที่ร้านอิงมีเหล้าอยู่ชุดหนึ่งค่ะ
เหล้านี้ดีนี่พี่เคยกินแล้วรสชาตินุ่มมากเลย แล้วอิงเอาเหล้ามาให้พี่ดูทำไมหรอ
คือ อิงจะเอามาขายให้พี่ค่ะแต่ขายพี่ถูกๆเลยนะคะ แค่
แค่1,000จริงๆหรอ นี่พี่ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
อิง ขายถูกแบบนี้ไม่ขาดทุนแย่หรอ
ได้ราคานี้จริงๆหรอ
เอาตรงๆเลยนะพี่ออน ถ้าเป็นคนอื่นอะไม่ได้ราคานี้หรอก แต่ อิงเห็นว่าเป็นพี่ไงเลยให้ราคานี้กับพี่
ดีดีพูดได้ดีมาก งั้นเอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะอิงเอาของมาให้พี่ที่ร้านพี่ได้เลยนะ
ได้เลยค่ะพี่ออน
แล้ว อิงมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่หรอ
เอ่ม มี100ชุดค่ะ
โอเค งั้นอิงเอามาให้พี่หมดเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปหาลูกค้าคนอื่นละ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ออน ถ้าไม่ได้พี่อิงคงแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เอง
งั้นอิงขอตัวไปจัดเตรียมของให้พี่พรุ่งนี้เลยนะคะ
ได้จ้ะพรุ่งนี้เจอกัน
ไปก่อนนะอัน ขอตัวก่อนนะ ไปก่อนนะคะพี่ออน สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
จ้ะบ๊ายบายนะ
อัน เรื่องเนี้ย อันคิดเห็นว่าไง ดีไหม
พี่ออน ฉันว่าพี่ออนตัดสินใจเร็วไปหน่อยนะ ฉันขอถามพี่หน่อย พี่รู้จักกับเขาได้ยังไง แล้วพี่สนิทกับเขามากเหรอ
อิงเขาเป็นรุ่นน้องที่มหาลัย แต่จริงๆ เราก็ไม่ได้สนิทกันมากหรอก
พี่ออน ฉันว่าราคาที่เขาเสนอมานี่มันถูกกว่าท้องตลาดเยอะมากเลยนะพี่ ของมันอาจจะไม่ตรงปกก็ได้
พี่รู้ว่าราคามันอาจถูกเกินไปหน่อย แต่อิงเขาก็บอกแล้วว่าพอเป็นพี่ เขาเลยให้ราคานี้ ถ้าเป็นคนอื่นไม่ได้ราคานี้หรอก นี่อันอคติกับอิงเกินไปหรือเปล่า
พี่ออน พี่ลองคิดดูดีๆนะ บนโลกนี้ไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะพี่ ฉันว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กด้วย พี่ลองคิดดูดี
ทุกครั้งที่มีเรื่องดีๆแบบนี้ อันก็ขัดพี่ตลอดเลย เขาจะมาหลอกขายพี่ได้ยังไง
ๆ ฉันก็แค่หวังดีกับพี่ ฉันก็เลยพูดแบบนี้ อ่ะ ฉันถามพี่หน่อย พี่รู้เรื่องเล่าไหม แล้วพี่รู้ไหมว่าอันไหนของจริง อันไหนของปลอม เห็นไหม พี่ไม่รู้เรื่อง แล้วพี่ก็จะไปซื้อขายกับเขาเนี่ยนะ
พี่ไม่รู้เรื่องเหล้าแล้วไง อันคิดว่าอิงเขาจะเอาเหล้าปลอมมาหลอกขายให้พี่เหรอ
ก็ใช่นะสิ ทำไมเขาถึงจะหลอกขายให้พี่ไม่ได้ล่ะ คนที่มาหลอกขายของ เขาก็ต้องมาหลอกคนที่ไม่รู้เรื่องอย่างพี่ไง ถึงตอนเนี้ยฉันพูดอะไรไป พี่ก็ไม่ฟังฉันหรอก แต่พี่เชื่อฉันเถอะ อย่าไปหลงกลซื้อของของพวกเขา
ไม่อะยังไงพี่ก็จะซื้อ คนอื่นเขาเอาเงินมาวางไว้ต่อหน้า คนบ้าที่ไหนจะไม่เอา
โอเค งั้นก็แล้วแต่พี่ก็แล้วกัน ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งโดนหลอกขึ้นมา อย่ามาร้องไห้เสียใจให้ฉันทีหลังนะ กลับบ้านละ ฮัลโหลค่ะพี่หลง
ฮัลโหลว่าไงอันมีอะไรหรือเปล่า
พี่ ฉันรบกวนพี่หน่อยสิ พี่ช่วยเข้าไปหาพี่ออนที่ร้านหน่อยสิ พอดีว่ามีเพื่อนของพี่ออนเข้ามาเสนอขายเหล้าให้พี่ออนค่ะพี่ แต่ฉันคิดว่าเหล้าชุดนั้นราคามันแปลก
แล้วอันจะให้พี่ทำยังไงเหรอ
ๆ พี่รู้เรื่องเหล้าไม่ใช่เหรอ พี่ช่วยไปดูแล้วก็ไปเตือนพี่ออนเขาหน่อยได้ไหมคะ ฉันเตือนแล้วพี่แต่พี่เขาไม่ฟังฉันเลย
อ๋อ แบบนี้เองเหรอ
ค่ะ ฉันรบกวนพี่ไปดูให้หน่อยนะ ถ้าเกิดว่าเหล้านั่นมันไม่ใช่ของแท้ พี่ห้ามให้พี่ออนซื้อเด็ดขาดเลยนะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูให้นะ
ค่ะพี่ ขอบคุณมากนะ ฝากด้วยนะคะพี่
จ้ะ
ของครบแล้วใช่ไหมอิง
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะพี่ออนอิงให้น้องเขาขนมาวางไว้หน้าร้านให้พี่แล้วค่ะ
ดีดีงั้นเดี๋ยวพี่ให้เด็กพี่เช็คก่อนนะว่าของครบไหม
ได้เลยค่ะพี่ออน
พี่ออน สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่เหรอครับ
สวัสดีจ้าหลง มามานั่งก่อนสิพี่กำลังคุยเรื่องเหล้ากับอิงเขาน่ะ
ครับ อืม
หลงมาดูสิว่ามันใช้ได้ไหม
ครับพี่
อิง เดี๋ยวถ้าเด็กพี่เช็คของเสร็จพี่โอนเงินให้นะ ต่อไปถ้ามีของดีๆแบบนี้อีกเอามาให้พี่อีกนะ
พี่ออนครับ พี่ออนออกไปข้างนอกกับผมหน่อยได้ไหมครับพอดีผมมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ออนนะครับ
ได้ได้ เอ่อ อิงรอพี่แป๊บนะ เดี๋ยวพี่มา
ได้เลยค่ะตามสบายเลยค่ะพี่ออน
หลงมาคุยกันตรงนี้ทำไม คุยข้างในก็ได้
พี่ออน ผมมีเรื่องอยากจะบอกพี่
เรื่องอะไรหรอหลง
พี่ออนเชื่อผมไหมครับ
เชื่อเรื่องอะไรเหรอ
เรื่องเหล้าไงครับ พี่เชื่อผมไหม
ถ้าเป็นเรื่องเหล้าพี่ก็ต้องเชื่อหลงอยู่แล้วเพราะหลงเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ถ้างั้น ถ้าพี่เชื่อผม เหล้าชุดเนี้ย พี่อย่าซื้อเลยนะ มันไม่ใช่ของแท้
มันปลอมตรงไหนเหรอหลง
พี่ไม่ต้องรู้หรอกว่ามันปลอมตรงไหน แต่พี่เชื่อผมนะ เหล้าเนี้ยมันไม่ดี
บอกพี่หน่อยว่ามันปลอมตรงไหน
เออนาพี่ออน พี่เชื่อผมเถอะ ผมดูไม่ผิดหรอก พี่อย่าซื้อเลยนะ ไป เราเข้าไปกันเถอะ เออพี่ออน ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนครับ
ได้ได้แล้วแวะมาใหม่นะ
ครับ ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะไว้เจอกันนะคะ
ครับ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะพี่ออน
คือที่บ้านของหลงเขามีปัญหานิดหน่อยน่ะ เขาเลยมาขอยืมเงินพี่ เหล้าของอิง พี่คงซื้อกับอิงไม่ได้แล้วนะ เพราะพี่ต้องเอาเงินนี้ไปให้หลงเขาใช้ก่อน
แต่พี่ออนคะ ถ้าพี่พลาดโอกาสนี้ ก็คือพลาดเลยนะคะ
จริงๆพี่ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้หรอก แต่เรื่องของเพื่อนพี่อ่ะมันสำคัญกว่า พี่ก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนพี่ก่อน อิงเข้าใจพี่นะ
ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้เนี่ย คุยกันไว้ดิบดี ดันมาเบี้ยวแบบนี้ ทีหลังอิงไม่ทำธุรกิจกับพี่แล้ว
อ้าวพี่ออนมาแล้วเหรอพี่ เป็นไงบ้าง เหล้าชุดนั้นทำกำไรให้พี่บานเลยใช่ไหม
กำไรอะไรกันล่ะ ตอนเนี้ยอิงเขาถูกตำรวจจับไปแล้ว
เอ้า ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
ก็เขาค้าเหล้าปลอมนะสิ โดนจับได้คาคลังสินค้าตัวเองเลย คราวเนี้ยติดคุกหัวโตแน่
แล้ว พี่ไม่ได้ซื้อเหล้าชุดนั้นใช่ไหม
<laughs> ก็อันเป็นคนส่งหลงไปเตือนพี่ไม่ใช่หรอ
ถ้าฉันไม่ให้พี่หลงไปแล้วพี่จะเชื่อฉันไหมล่ะ ฉันก็เลยต้องหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหล้าไปห้ามพี่ไง พี่ออน ฉันเคยบอกพี่แล้วใช่ไหม ว่าโลกนี้ไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอกพี่
อันพูดถูก ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเลยจริงๆ